ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนกังวลนิดหน่อยเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องการเกษียณของคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่ามีแค่ประมาณ 1 ใน 5 เองนะคะ หรือ 20%เท่านั้นที่แบบมีเงินพอใช้จริง ๆ หลังเกษียณ
ครับผม 20%นี่น้อยมากนะ
น้อยมากค่ะทำให้ส่วนใหญ่ก็ต้องพึ่งลูกหลาน หรือบางคนก็อาจจะต้องกลับไปทำงาน ทั้งที่อายุเยอะแล้วร่างกายอาจจะไม่ค่อยไหว
อืม
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นหน่อยค่ะ โดยดูจากข้อมูลมุมมองจาก The Money Coach Podcast นะคะ ว่าความท้าทายจริง ๆ มันคืออะไร แล้วไอ้เจ้าประกันบำนาญที่เขาพูดถึงกันเนี่ย มันจะมาช่วยแก้ปัญหาหรือสร้างความมั่นคงให้เราได้แค่ไหน
ครับ เป้าหมายก็คือเราลองมาสกัดประเด็นสำคัญจากแหล่งข้อมูลนี้กัน มาดูว่าสถานการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไง ความท้าทายหลักๆ ที่คนส่วนใหญ่ต้องเจอ แล้วก็ลองมาพิจารณาดูว่าประกันบำนาญเนี่ยมันเข้ามาตอบโจทย์หรือว่าช่วยตรงไหนได้บ้างนะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงความท้าทายอย่างแรกเลยที่ชัดมากๆ คือ พอเกษียณรายได้ประจำที่เคยมีทุกเดือนเนี่ยมันหายวับไปเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังอยู่ค่ะ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แบบค่าเดินทางไปทำงานอาจจะลดลง แต่ที่น่ากลัวคือค่ารักษาพยาบาลนี่สิคะ มันมักจะสวนทางกันคือแพงขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ทาง The Money Coach เขาเน้นย้ำมาก ก็คือเรื่องหนี้สินครับ ภาระหนี้สินเนี่ย โดยเฉพาะช่วงสัก 10 ปีก่อนเกษียณ เขาแนะนำว่าควรให้ความสำคัญกับการเคลียร์หนี้ให้หมด หรือให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อสำคัญมากเลยเหรอคะเรื่องหนี้
สำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าเราแบกหนี้เข้าไปในวัยเกษียณ ตอนที่เราไม่มีรายได้ประจำแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ การจะไปคุยกับธนาคารไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่างๆ เนี่ย มันจะยากขึ้นเยอะเลยตอนอายุมากแล้ว
อืม จริงด้วยค่ะ นึกภาพออกเลย แล้วเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เมื่อกี้เราพูดถึง วัยเกษียณนี่มันมาพร้อมกับความเสี่ยงโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ โรคยอดฮิตเลย มะเร็ง หัวใจ หลอดเลือดสมอง เบาหวาน พวกนี้คือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ทั้งนั้น แล้วก็คาดเดาได้ยากด้วย
น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ยังมีความท้าทายอีกด้านหนึ่งนะครับ คือเรื่องการลงทุน ข้อมูลเขาชี้ว่าหลายคนเลยพอเจอช่วงเศรษฐกิจไม่ดี วิกฤตต่างๆ เนี่ย พอร์ตลงทุนที่สะสมมานานๆ มูลค่ามันลดลงฮวบเลย บางคนถึงกับพูดแบบว่า เปิดดูทีแล้วแบบแม่งลงหมดเลย อะไรทำนองนั้น
อือหือ ฟังแล้วใจหายแทนเลยค่ะ
ครับ แล้วความกลัวตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้บางคนแบบหยุดลงทุนไปเลย ไม่กล้าลงทุนต่อ นอกจากนั้นนะครับ การบริหารเงินก้อนใหญ่หลังเกษียณเนี่ยก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง มีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันว่า บางคนพอได้เงินเกษียณมาเป็นก้อนใหญ่ปุ๊บเนี่ยใช้ไปถึง 30%เลยนะฮะภายในแค่ 2 ปีแรกเท่านั้นเอง
โห เร็วมากเลยนะคะ ทำไมล่ะคะ
อาจจะเพราะความรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้เรามีเงินก้อนใหญ่ มีอิสระเต็มที่ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากใช้อะไรก็ใช้ ก็เลยอาจจะเพลินไปหน่อย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นความท้าทายรอบด้านแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามก็คือ แล้วเครื่องมืออย่างประกันบำนาญที่ข้อมูลจาก The Money Coach พูดถึงนี่ล่ะคะ มันจะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง จุดเด่นที่เขาพูดถึงคือ มันช่วยสร้างรายได้ที่แน่นอน สม่ำเสมอ เหมือนเรามีบำนาญส่วนตัวอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือมันช่วยตอบโจทย์เรื่องความมั่นคงของรายได้ คือมันการันตีว่าจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ทุกปี มันช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะเผลอบริหารเงินก้อนใหญ่ผิดพลาด หรือว่าใช้จ่ายเร็วเกินไปจนหมดก่อนเวลาอันควร เพราะเงินมันจะทยอยจ่ายมาให้เป็นรายปี อย่างที่เขาใช้คำประมาณว่าเงินที่มาทุกปี โดยที่ถ้าอยู่ถึงปีหน้าค่อยมานะ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือต้องอยู่รับเงินไปเรื่อยๆ
ครับผมมันก็เลยอาจจะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ไม่สูงนัก หรือไม่อยากมานั่งกังวลว่าตลาดหุ้นจะขึ้นจะลง พอจะเป็นยังไง ซึ่งผมว่าเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มมองเห็นข้อดีของมันมากขึ้นนะ จากเมื่อก่อนที่อาจจะมองเป็นตัวเลือกท้ายๆเลย ตอนนี้ก็มีคนเริ่มคิดว่า เอ้ย มันก็ไม่แย่นี่หว่า คือมันให้ความแน่นอนได้ดี
แถมยังมีเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ที่ว่าเอาเบี้ยประกันบำนาญไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดตั้ง 200,000 บาท หรือถ้ารวมกับประกันชีวิตอื่นๆ ก็อาจจะได้ถึง 300,000 บาท แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขเรื่องเพดาน 15%ของเงินได้ด้วย
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็เป็นอีกข้อดีเลย การลดหย่อนภาษีได้ มันก็เหมือนเราได้เงินคืนมาส่วนหนึ่งนะครับ ภาระภาษีเราน้อยลง ก็มีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น นอกจากเรื่องประกันบำนาญแล้วเนี่ย ข้อมูลจากแหล่งข่าวเขาก็ยังย้ำหลักการสำคัญอื่น ๆ ในการวางแผนเกษียณด้วยนะครับ เช่น การวางแผนแต่เมื่ออายุยังน้อยๆ อันนี้คลาสสิกเลย ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งดี
ค่ะ อันนี้ได้ยินบ่อยมาก เริ่มเร็วได้เปรียบ
ครับ แล้วก็ควรจะใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างผสมกันไป ไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะมีทั้งเงินฝาก กองทุน หุ้น ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต แล้วก็ประกันบำนาญด้วย และเป้าหมายสำคัญที่สุดที่เขาเน้นมาก ๆ เลย คือการทำให้ตัวเองปลอดหนี้ก่อนเกษียณให้ได้ หรือที่เขาบอกว่าหนี้สินเป็นศูนย์สบายแล้ว
อืม จริงค่ะ ถ้าไม่มีหนี้กวนใจนี่น่าจะสบายขึ้นเยอะเลยนะคะ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เรื่องการประเมินค่าใช้จ่ายกับระยะเวลาหลังเกษียณ เขาแนะนำว่าควรจะเผื่ออายุเราไว้ยาวๆเลย อย่างน้อย 20-25 ปีหลังเกษียณ
ใช่ครับ เพราะมีข้อสังเกตที่น่าคิดนะ ถึงจะฟังดูติดตลกหน่อยๆว่า ส่วนใหญ่คนที่คิดว่าอยู่ไม่นาน มักจะอยู่นาน
ใช่เหรอคะ
ครับผม คือเรามักจะประเมินอายุขัยตัวเองต่ำไป เพราะฉะนั้นเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดครับ
ค่ะ แล้วสำหรับการเริ่มทำประกันบำนาญล่ะคะจำเป็นต้องเริ่มแบบซื้อเยอะๆเลยไหม
อ๋อ ไม่จำเป็นครับ ข้อมูลเขาก็บอกว่าอาจจะค่อยๆสะสมไปตามกำลังที่เราไหว เริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้ และพอมีรายได้มากขึ้น ค่อยๆ เพิ่มเติมเข้าไป
ดีจังค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองมาก พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยการวางแผนเกษียณนี่ดูเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจจริง ๆ นะคะ ต้องคิดรอบด้านแล้วก็ต้องเริ่มแต่เนิ่นๆด้วย เพื่อจะได้มีกรอบป้องกันความไม่แน่นอนทางการเงินในอนาคต ซึ่งประกันบำนาญก็ถือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าสนใจ โดยเฉพาะถ้าเราต้องการความแน่นอนของเงินที่จะเข้ามาใช้จ่ายหลังเกษียณ
ครับผม มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันว่า คนเรามักจะคิดว่าตัวเองจะอยู่ไม่นานเท่าไหร่ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย การที่เรามีหลักประกันรายได้ที่มันแน่นอนจริง ๆ และยาวนานพอหลังเกษียณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความสบายใจอย่างเดียวนะครับ แต่มันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้เราใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีคุณภาพ มีความมั่นคงจริง ๆคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเครื่องมือแบบไหนล่ะ หรือว่าการผสมผสานเครื่องมือการเงินต่างๆ เนี่ย มันควรจะเป็นยังไงที่จะตอบโจทย์เรื่องความแน่นอนในระยะยาวเลยได้ดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ความต้องการของแต่ละคนมากที่สุด อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ให้กลับไปคิดกันต่อนะครับ